สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมากำจัดเพลี้ยนะคะจะเป็นเพลี้ยแป้งนะคะคุณผู้ชมดูนะ นี่ค่ะ เพลี้ยแป้งขาวๆแบบนี้นะคะมีมดมีแมลงด้วยนะคะมดนะคะไต่ยัวเยี้ยยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ค่ะ เพลี้ยดำๆแบบนี้ก็มีนะคะ เพลี้ยแป้งขาวๆแบบนี้ก็มีนะคะนี่ค่ะ โอ้โหเยอะแยะเลยต้นนี้นะคะ แล้วนี่เลยค่ะมีมดนะคะ มดก็จะเป็นพาหะตัวการนะคะทำให้เกิดเพลี้ยนะคะนี่ค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตนะคะต้นมะเขือต้นพริกนะคะคุณผู้ชมมีมดที่ไหนแน่นอนเลยค่ะจะเกิดเพลี้ยที่นั่นเลยนะคะคุณผู้ชมดูนะ ถ้าเกิดเพลี้ยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะทำให้ต้นพืชของเรานะคะเช่นต้นพริกต้นมะเขือนะคะนี่ค่ะไม่เจริญเติบโตนะคะติดดอกออกผลนะคะดอกก็จะหลุดร่วงแล้วก็ไม่ติดลูกอีกเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เพลี้ยขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมากำจัดเพลี้ยด้วยสูตรนี้เลยนะคะเป็นสูตรที่แม่วีจัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะ นำไปกำจัดเพลี้ยนะคะเพลี้ยแป้งนะคะที่อยู่ตามพืชผักนะคะคุณผู้ชม แม่วีใช้สูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับสิ่งแรกนะคะที่แม่วีจะใช้กำจัดเพลี้ยมดแมลงต่างๆนะคะก็จะเป็นพริกแกงค่ะคุณผู้ชม สำหรับพริกแกงนะคะก็จะแสบเผ็ดร้อนนะคะช่วยไล่กำจัดเพลี้ยนะคะเพลี้ยแป้งนะคะศัตรูพืชต่างๆนะคะนะคะเพราะว่าพริกแกงของเรานะคะจะมีเครื่องเทศอยู่ในนี้เยอะนะคะเช่น ข่ากระเทียมพริกตะไคร้นะคะซึ่งจะเป็นสมุนไพรนะคะไล่กำจัดศัตรูพืชต่างๆนะคุณผู้ชมร่วมในพริกแกงของเราเลยนะคะนี่ค่ะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะคะซึ่งน้ำยาล้างจานของเราก็จะเป็นสารจับเกาะจับใบนะคะ จะช่วยไล่มดไล่แมลงนะคะกำจัดเพลี้ยต่างๆได้นะคะ ซึ่งน้ำยาล้างจานของเรานะคะก็จะมีความเหนียวนะคะซึ่งจะสามารถนะคะกำจัดเพลี้ยได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะนำนะคะพริกแกงของเรานะคะหนึ่งช้อนชานะคะนำมาใส่ภาชนะเลยค่ะ หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ หนึ่งช้อนชาแบบนี้ใส่ภาชนะเลยนะคะแล้วให้คุณผู้ชมนะคะเติมน้ำลงไปนะคะหนึ่งลิตรนะคะ เพราะว่าภาชนะของเรานะคะบรรจุได้หนึ่งลิตรนะคะ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะคนส่วนผสมนะคะนี่ค่ะ ผสมกับพริกแล้วก็ น้ำของเรานะคะผสมกันให้เข้ากันดีก่อนนะคะคุณผู้ชมนะคะ จากนั้นนะคะนำไป ตั้งทิ้งไว้นะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะให้ตกตะกอนก่อนนะคะให้พริกของเรานะคะตกตะกอนดีก่อนนะคะจึงจะกลับมานำมาใช้ได้นะคะ แล้วเมื่อเราตั้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมดูนะนี่จ้ะก็จะตกตะกอนแล้วนะคะนี่ค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะนำมากรองนะคะกรองเอาแต่น้ำนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่กรองนะคะจะไปอุดตันนะคะที่ฉีดพ่นของเราได้นะคะ เดี๋ยวแม่วีจะกรองเอาแต่น้ำก่อนนะคะ นี่เลยค่ะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะเติมนะคะน้ำยาล้างจานของเรานะคะ หนึ่งช้อนชานะคะอ่าเราไม่ควรใช้เยอะปริมาณเยอะไปนะคะหนึ่งช้อนชาพอนะคะคุณผู้ชมนะคะใช้เยอะไปนะคะจะเกิดผลเสียกับต้นพืชของเรานะคะจะทำให้ใบเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ใช้ปริมาณแต่พอดีนะคะ เราคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อผสมกันได้แบบนี้แล้วนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำไปใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นเลยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าเต็มเกินไปนะคะเราก็ฉีดพ่นสองรอบได้เลยนะคะ เราก็ใส่ให้เต็มก็ได้นะคะ เราฉีดพ่นสองรอบก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นนะคะกำจัดเพลี้ยนะคะไล่เพลี้ย พวกเพลี้ยแป้งนะคะเพลี้ยอ่อนเพลี้ยเพลี้ยไฟแดงก็ได้นะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้กำจัดเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะกำจัดเพลี้ยแป้งเลยนะคะค่ะฉีดพ่นไปให้โดนเลยนะคะ อ่าส่วนมากนะคะเพลี้ยแป้งนะคะจะอยู่ตรงใต้ใบนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะ เราก็ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะคุณผู้ชม อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ รับรองนะคะเพลี้ยนะคะจะค่อยๆนะคะจางหายแล้วก็หนีไปนะคะคุณผู้ชม ใช้สูตรนี้เลยนะคะฉีดให้ทั่วเลยนะคะ เราฉีดลงมาตรงโคนต้นด้วยนะคะ มดแมลงนะคะเพลี้ยนะคะ เรากำจัด ด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ต้นพืชของเรานะคะเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะเจริญเติบโตนะคะเมื่อเรากำจัดพวกเพลี้ยไปแล้วนะคะคุณผู้ชม สำหรับพริกนะคะคุณผู้ชมเราก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมดูนะพริกของเราเหลืองๆแบบนี้นะคะใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะนะคะ เพลี้ยของเราก็จะมารบกวนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราฉีด พ่นได้เลยนะคะ สำหรับต้นมะเขือนะคะที่ติดลูกติดผลแบบนี้นะคะติดดอกออกผลนะคะ อร่อยนะคะจิ้มน้ำพริกอร่อยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะติดดอกออกผลมาแบบนี้นะคะเราก็ฉีดพ่นป้องกันได้เลยนะคะ ทั่วเลยนะคะคุณผู้ชม กันเพลี้ยนะคะกันเพลี้ยที่จะมา รบกวนนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นให้ทั่วต้นเลยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ